เคย แต่อาจจะไม่ได้บอกอะไรเงี้ย
งอนกันด้วยการกระทำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่อ่ยู่ใกล้กันไม่คุยกันอะไรเงี้ยซึ่งแฟนคลับก็จะรู้แฟนคลับจะแบบว่า
ใช
เขาก็พยายามเขาเรียกว่านะสร้าง moment ด้วยมือเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
บอกดีบอกดีบอกให้หน่อยบอกดีอะไรอย่างเงี้ยมีฝากเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ย
นั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าบอก <laughs>
แบบ
เพื่อน
บอกดูดีถามนี่ว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างงี้ก็มี
และก็ไม่รู้เหตุผลอะไรที่ทำให้เธอต้องมาสนใจ คอยห่วงใย คอยปลอบใจไอ้คนอย่างฉัน แต่เชื่อไหมกำลังใจจากใครก็ไม่รู้
อะไร
นั้นทำให้ฉันเป็นฉันที่อยากเป็น
ไหนๆก็เดือนหน้า
แล้ววันหนึ่งถ้าเธอหายไป
ก็ครบรอบ 1 ปีแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คนแปลกหน้าที่ฉันไว้ใจ
มันเจอหลายสิ่งหลายอย่างในหนึ่งปีมากอะไรเงี้ยซึ่ง
ฉันก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไร
ถามว่าดีไหมมันก็ดีเพราะว่ามันเป็นแบบบทพิสูจน์ว่าเราสองคนเนี่ยจะจับมือกันได้
และฉันจะผ่านมันไป
ไปแบบได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้มันก็เห็นแล้วว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่ปล่อยมือกัน
อยากให้อยู่อย่างนี้อยู่กับฉันตลอดไป อยู่เพื่อเป็นกำลังใจ ในวันที่ฉันต้องเสียน้ำตา ให้อยู่อย่างนี้คอยเติมไฟให้ฉันก่อนนะ อยู่ข้างกันทุกเวลา
ENGLOT ก็คือไม่ได้มีสถานะที่จะต้องเรียกว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่าสถานะอะไรก็เรียกว่าแบบว่า
จากวันนี้สัญญากับฉัน ได้ไหมว่าเธอ
ตามสบายใจ
เราพูดไปหมดแล้ว <laughs> ในร้านส้มตำวันนั้น
ในร้านส้มตำรู้สึกที่พี่ฟ้ามีอ่ะมันก็รู้สึกกับหนูได้แค่คนเดียวไอ้ความว่าไม่มีสถานะ มันก็รู้สึกกับเราได้คนเดียว
มันก็แค่กับคนนี้เท่านั้น มันไม่สามารถจะไปรู้สึกแบบนี้กับใครได้อีกถ้าไม่ใช่คนนี้อะไรเงี้ย